แสงสุรีย์ รุ่งโรจน์เจ้าของเพลงอมตะ แห่ขันหมากเสียชีวิตอย่างสงบด้วยโรคโควิด-19 นับเป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้าทั้งแฟนคลับและเพื่อนพ้องร่วมวงการสำหรับการจากไปอย่างไม่มีวันกลับของแสงสุรีย์ รุ่งโรจน์อดีตนักร้องชื่อดังเจ้าของบทเพลงสุดอมตะ รักสาวเสื้อลาย หิ้วกระเป๋า แห่ขันหมาก และอื่นๆโดยก่อนหน้านี้แสงสุรีย์รุ่งโรจน์ได้เข้ารับการรักษาตัวเนื่องจากอาการป่วยด้วยโรคโควิด-19 มาตั้งแต่ช่วงปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาท่ามกลางความเป็นห่วงของหลายๆคนที่เฝ้าติดตามผลการรักษาทางเฟซบุ๊กที่จะมีคนใกล้ชิดออกมาอัปเดตข้อมูลอย่างต่อเนื่องในแต่ละวัน กระทั่งล่าสุดเมื่อเวลาประมาณ 13 นาฬิกาของวันนี้ 10 กันยายน 64 คนใกล้ชิดของแสงสุรีย์รุ่งโรจน์ได้แจ้งข่าวอย่างเป็นทางการว่าอดีตนักร้องชื่อดังได้เสียชีวิตลงแล้วด้วยโรคประจำตัวและอาการป่วยโควิด-19 ในวัย 68 ปี ซึ่งในวันพรุ่งนี้ทีมปฏิบัติการเฉพาะมูลนิธิร่วมกตัญญูจะเดินทางไปรับศพเพื่อนำมาฌาปนกิจที่วัดบางพลีใหญ่กลาง บางพลีสมุทรปราการเป็นลำดับถัดไป ทีมข่าวขอแสดงความเสียใจไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ